สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสบายดีบัตุทุกคนจมูกสปอนเด้อ พอกันคือเก่าพี่น้องสองน้องพายุ พอกันคลิปสองเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มาหอดเทือนอีพ่อใหญ่พายแหละ อันมีคนมาปัว มีคนมาปัวแหละ อีกอย่างมันก็ยังเหลือตัวนี้ เหลือตัวนี้แน่เฮาก็เลยบอกกับแม่มี่ว่าสิให้เพิ่นจักหาถุงเพราะว่า เขาจะเอามา อืม เขาจะ
คนนี่เนาะคน
แม่น คนมาปัวเขาจะเอากับ ห่วยเป็นซิปแหละพี่น้องเอ้ยอยู่ในเฮือนนี่ก็ดิ ในคนในเฮือนเราอีกนี่ เอาให้ ได้เอาตัวนี้ใส่น้ำ
หาอีกแล้วหาอะไรได้หนึ่ง เอาใส่อีก
ให้หาถุง ว่าคนมาปัวก็หลาย เขาจะมาปัว ฮะละเราเห็ดยัง
อ้าว เราสิมีเวียกหยัง
มาว่าโอ้เรื่องเราบ่มีเวียกนี่ พอมาหลับดิพอ
มาเลยพ่อเจ้า
เอามาให้อีพ่อใหญ่ เอามาให้พ่อใหญ่กับอีแม่ใหญ่ ตอนแรกเพิ่นก็ให้ว่าให้สามแต่ว่า จักคนพอ จักคน
ได้
นี่ถึง
พี่น้อง เออเอาอันนี้มาให้สิบ่
โดยผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ใจดี โอ้ยใหญ่แว่น สานกระตา
น้องสังกตา
สานกระตาขาย
ดีบ่
ผู้ใหญ่ใจดีอยู่เมืองนอก
ขอบคุณขอบใจหลายมีไงใจดีเสี่ยวมากระโพดมาให้ก็ดีให้อยู่ดีไม่แห้ง
เพิ่น
ใส่เมื่อมือเสาเงินทองไหลเขายังมาแรงเด้อ
โดยสาธุ
ไหลกลับขึ้นไป
สาธุ
ร่างกายแข็งแรงให้อยู่ดีไม่แห้งทุกผู้ทุกคนเด้อ
สาธุ
คนก็ดี
เพิ่นก็ว่าให้
ต้องการโชคให้มา
โดย เพิ่นว่าให้แม่นั่น
เกินลูกเอ้ย
ให้พ่อใหญ่นั่นสร้างว่าซั่นเฮาก็เลยมาเห็นหลายคนเฮาก็เลย
ผมคือหลายคน
เห็นหลายคนก็เลยเอาให้เพิ่มอีกสองแม่
ขอบคุณขอบใจสาธุขอบคุณขอบใจ
สาธุ
ดีมีแห้งเว้ย
สาธุ
เย็น
สาธุ
การ
โอ้ย
อะไรมาเงินดอลลาร์ให้เขาไหล
สาธุ
เจ้าอย่าสิแป้นลูกเด้อ
สาธุ
ร่ำรวยร่ำรวยมั่ง
ให้สมความปากสาธุ
บ่ทนนั่นละคำบอก
เอาเถอะ สั้นสั้นสั้น
สัตว์กระตากไปนั่น
โหด หน่วยเท่าไรพอ
แล้ว
อืมหน่วยละร้อย
ตัวพอสารใน นี่ละบ่
บ่แล้ว
เบิ่งบ่
อ้าวจะเบิ่งบ่
บ่เบิ่งบ่เป็นหยัง
สิเป็นหยัง
มื้อนี้บักอื้อแล้วน่ะเนยบักใหญ่เนี่ย
เอาอีเลย
ตามึงน่ะกินลง
บ่
แล้วกูก็ให้มันออกบ่มือ
เจ้าไว้แม่สิเอากระดอกมันซ้ำนั่นนั่นนี่ไผเป็นคนบอกแม่
<laughs>
แม่ก็จื้อเลย
มันให้กูจัก
ต้องใช้สิได้ขาบอกแล้วค่ะแนวนี้
ปวด
จะได้สิต้องใช้สิได้ขาบอกแล้วแต่บอกสูตรเพราะว่าสิได้
โอ้
เออ
เฮ็ดไปนี่แหละลูก
แม่นแล้วนะ โอ้ป้าทุหน่วยละร้อย
หลาเพิ่นนั่น
พูน
ได้เกาะจันบอกมาเป่านะพ่อใหญ่เพิ่นก็เอาเมื่อหนึงนะพัน
อืม
จันน่ะ เอ้ย มาละร้อย
หน่วยบักใหญ่
จันใส่
ผู้ดีงามตัวเปาะแต่แปะ
แม่จันแม่จันตะกี้กับเขามาอยู่นครนั่นแหละ
เออ
เด็ก
ปาด
ร้อย
บอกมา
แม่น
บ่ได้
ไปแล้วแล้วก็ดี
บ่ได้ยาสูบ
แม่น พอได้ขาพืชขาไผ่ขาอยู่ขากินลูกหลาน
ได้ฉันพ่อแม่เขาอ่อนช่วงน้ำบ่ทัน
ในเฮือน
อาศัยพ่อน่ะ
ขาหยัง ขาสิไปพังลักอันที่ภาษาก็เก็บ ขาอันกองร้อนก็เก็บขาภาษีหน้าก็เก็บ ขาเฮ็ดวัดก็เก็บบัดหยัง ถึงเงาะโซฟาก็เก็บหาแนวยังบ่ยังบ่แล้วหาแนว
เก็บไปละลายคนก็บ่เนาะ
ตายอยู่หาเงินตาย
ไปเฮาก็สิไปต่อพี่น้อง
เออขอบขอบใจอยู่อยู่ดีมีแฮง
สาธุ
มาช่วงโศกมาเนี่ย
สาธุ สาธุ
รวยลูกเด้อ
สาธุ เทือนเบาคำเลย ใช่เลย ผู้ใหญ่ใจดีฝาก เอ้ยอยากกินโพดว่าสัน อยากกินโพด
สบายดีก่อน
อยากกินโพด อยากกินโพดเด้ว่าสัน
สบายดีสบายดีพี่น้อง
ไปพ่อในเพิ่นนี่แม่
เลย
พ่อในแม่มาให้
แม่นแม่ใหญ่มาแต่ไสสะ แม่ใหญ่มาแต่ไสสะ
มาจะเฮือน
เออเอาเอามาให้เราเนี่ย
แม่นะ
ใช่
เออ เออไปเอามาให้เรา
เฮือนน่าอยู่เดียวแล้ว
อืม มา
เที่ยวเที่ยวมา
อันจะอยู่กับไผสะ
หมอแอ
เออ เอามาให้เราสองถุงก็ได้ เพราะว่าต้นเขาแจกกันยังยังอยู่
ใช่
อืม
ไปทางบ่ได้ค่าแต่น้อยผู้น้อยผู้นี้เรียนนี่นะ
อืม
แต่ยังบ่ได้เฮ็ด
เอ้ยอยากกินเด้ว่าซั่น
มามามือก็มาเอากินเขา
เออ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 
นะลูก
แม่น
สบายดีก่อนเร็ว
สบายดีก่อน
สบายดี
เอ้ย
สบายดีเร็วสบายดีเบิ่งกล้องนำเบิ่งกล้อง สบายดีเร็ว
เอ้ย
นี่จังก็คือสบายดีเพิ่นนี่
อืม
เออสบายดี
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
อืม
ให้เอามาให้
อืม
พอดีเฮามาเห็นแม่เพิ่นก็เลยเอามาให้แม่เพิ่นเพิ่นอยู่กับลูกเพิ่นก็เลยให้สองถุง
สบายดีพี่น้องเด้อแม่ใจดีขอบมุกขอบใจ
อยู่ดีมีแห้งให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย
ให้พี่น้องอยู่ที่แม่ให้ร่ำแรงเด้อ
สาธุ
ผู้มากก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำ
เอามาให้ผู้เฒ่ากินให้ลูก
สาธุ
รวย สาธุ
ขอให้เงินในกองช่องให้เขาห่มเจ้าผู้งามเด้อให้มันเงินมีคำให้
สาธุ สาธุ
ให้ได้เงินยาคำให้วักองค์ชนเย็นให้มันยืนจ้าถูกมาเบิ่งผู้เฒ่าผู้เฒ่าที่นี่
สาธุ
อืม
<laughs>
ลูกชาย
โอ
แม่อยู่พุ่นเอามาเขามากิน
้ โอ้ย
เขาจะกินเขากินเยอะ
สาธุไปขอบใจคือกัน
ร่ำรวยสู้กันมา
<laughs>
ให้ผู้เฒ่ามัน
กินข้าวโพดหวานๆอันนี้ข้าวโพดหวาน
เออ
อืมข้าวโพดหวาน มาเทือนบอกไก่เลย <laughs> บอกไก่บ่อยู่แม่เที่ยงก็บ่อยู่ อยู่แต่น้องเพิ่น
ยังเนาะน้องคนบอก
น้อง
เออ
บ่น้องบอกไก่บ่
น้องบอก
เอาข้าวโพดมาให้ ข้าวโพดหาถุง
ขอบใจหลายๆเด้อ
<laughs> คือสิเว้าบ่เก่งปานใด
นั่งอยู่กับเองก็อยู่กับพระอันเราเจออีสัมภาษณ์เจอนี่
อืม
เดียวกัน
เว้าบ่เก่งปะเฮากะ มาเฮาเลือด
นี่คือแล้ว
เพื่อนสะแพง
หอดเพื่อน
เพื่อนสะแพงแล้วก็พอดีเจอ เจอป้าเมา
มาพอดีพอดีมาเจาะเลย มาขายหมดเดียวเลยนี่
พอดีมาขายหม่องเดียว
วันหามาได้
เดี๋ยวนะ
เลือกหรือสิบ่เลือกเลยนี่
เดี๋ยวทุกคนเจอ
สิซื้อหรือสิบ่ซื้อ
ปู่ซื้อบ่นั่ง
โอ้ย
ของเฮามีแหละของเฮาได้กินบ่เบิด
อันนี้ข้างเลือกข้างเลือก
ป้าเมามีแล้วซั่น
คันคันมีก็ส่งคืนได้สิมากินเอง
ประมาณนี้เลยนะ
มันมีอะไรเอาให้สองหน่วย มีก็บ่หลายดอก
มีแต่มี
ไป
นี่อันนี้ก็
แต่เจ้า
จะทง
บ่หลายดอก
เอาคนเดียวเลย ใช้จะห่อจะทง
โอ้ยซื้อลายกับขายลาย
อ๋อใส่ถุงหนึ่งเนี่ยแล้ว
มึงแน่เขาจะซื้อไปให้คอยดอกวะ
อ๋อ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้เอามาแจกให้
จักเจ้าสี่ด้วยเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดี
แม่น
สอง
นั่นก็
มาให้ป้าเมากับสาวแพง
ชื่ออันนั้นมันแหกแต่มันน่ะได้หาย อะไรจะเอามาแต่ใช้เอาให้ซองพัก
มันพอจะเห็ดแมวอันนี้นะ
สี่เจ้าเลยเนาะ
หมู่บ้านนี่
เอาอ่านไป
สี่เจ้าเลือกเลย
แล้วเอามาร้านเอาร้านค่ะ
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อขอบไก่ต้อง
ก็บอก
สาวแพงสามถุง
เด้อ
แพงสามถุง
ป้าเมาสามถุง
ขอบใจหลายๆ
อันฝากให้เพิ่นว่าฝากให้สาวแพงให้สาวจ่อยสองถุง
สองถุงเลยครับจอย
แม่น
พามันชอบแพงคนว่ะ
ให้ปลูกข้าวโพดนะ
แม่น <laughs> ฮะ
เบาลี่
เออบอลลี่
เอามาดู
อันบอลลี่ฝากฝากน้ำปลาเมาให้เอาเพิ่นให้เพิ่นแน่ บอลลี่บอกเพิ่นบอกที่ <laughs> โดย
อันนี้เขา
เขาเจ้าจอยโดย
อันนี้ลุงที่บ่
แม่น
แต่
อันป้าเมาอันนี้เฮา
แม่น เรียกเอาเลย
ใจใหญ่เด้อ
เออเฮาให้
อยากให้กินเนาะอุดหนุนเลยบักไก่กับมาส่ง
เด้เอาให้ให้ผู้ทั้งหลังนี่ตี้ในรถนะ แม่นให้เล่าในสองถุง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้
ขอบใจผู้เป็นสะพานบุญนึกว่ามันขาย ที่ซอยแต่แหกมันน่ะขายซื้อซอยแต่ทงเดียวแหละ
แม่น
ซื้อหลายกับเบิดเงินหลายเนาะ
เชื่อ
ไม่ มันหลายนี่ก็เห็ด หมอกาที่ที่ยังเพิ่นหมอ แต่สิมี
เออ
ถ้าแม่นเฮาซื้อซอยกับซอยทุ่งนึงถ้าแม่นว่าซื้อ
แม่นนะนะ
อืมมันบ่หลาย
แม่นผู้บ่หลายคน ก็เลยผู้อยู่นำ มาแจกให้ เจ้ามั่ม
นี่ก็มีโซ่
อันนี้ฝากให้
ฝากให้อัน
เมลัย
แม่นพี่น้องเพราะว่าเฮือนเราไก่กันต่อกันเด้
เฮาผัดบ่ได้
ขอบมุกขอบใจแทนเด้อแทนอาเด้ออะไรเพิ่นบ่อยู่บ้านขายของ ขายเสื้อผ้า
แม่น เฮาก็เลยฝากปาด มองฝากได้นี่นะ มองฝาก ทั้งสาวจอยทั้งบ่าวที่บ่เมลัย
บ้านบุญต่ออีกค่ะ
แม่น เฮาก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะเฮาก็ดีใจนะผู้ ผู้โชคดีผู้ได้กินเนาะ
ปาก
ข้าวโพดกับข้าวโพดหวาน
ข้าวโพดเหลืองบ่
เหลืองข้าวโพดหวาน
มีสองแบบ
พันธุ์น้ำผึ้ง
ไม่แซ่บพันธุ์
แม่นอันนี้พันธุ์น้ำผึ้งอันนี้นะ
แต่ว่ามันมีพันธุ์ตัวหนึ่งน่ะบ่หวานเนาะ
เออมันมีราคาถูกด้วย
ผิดบอกซื้อนะ
จะถูกยังแต่ว่ามันราคาถูกยังบ่แซ่บราคาถูก
น้ำผึ้งน่ะแซ่บ
อันนี้พันธุ์น้ำผึ้ง อ่ะอ่ะอ่ะ สะสามก็ได้ให้ยาปู่เพิ่น คือดียาปู่เพิ่นมายืนยืนกันเลย เออให้นาง ให้นางอันนี้กระทงหนึ่ง อ่ะ อ่ะยับ อ่า ไอเสี่ยว ให้เสี่ยว
ว่าว่าทงละแสนว่าซั่นมาลัดคิว
กระเทินเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นมาส่องอะนะ
เพิ่นว่ารถมาขายหมูพี่น้อง
โอ้เพิ่นคิด
เพิ่นจะซื้อหมู
ขอบใจได้
เพิ่น เพิ่นว่ารถมาขายหมักโม่เพิ่นก็เลย เพิ่นเลย เพิ่นว่ารถมาขายบักโม่เพิ่นเลยมาส่องเบิ่งบ่
เพิ่นเพิ่นจะซื้อเพิ่นให้เงินเขาเจ้าเฮ็ดงาน
โอ้ปะ ปะเฮาก็ไปต่อบัดนี้ เฮาว่าสิไปแจกอยู่บ้านนะ ฮะ ปะ ไปหน้ารถพุ่นปะ
สบายดีพี่น้อง ว่าหยอกกันม่วนนะพี่น้อง
พี่น้องกันก็เว้าหยอกกันน่ะแล้ว ลูกหลาน
มานี่มานี่มานี่ต้นกล้วยเน่าก็มี
อืมเราดูเฮ้ย อ้าวอ้าว
เดือนหกก็มาเอาแม่นี่มันนั่งเอาบ่ได้แล้วไปปลูกมันก็สิตายแล้วมันแดดฮ้อนปานนี่
อืม ของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีผู้เก่าแหละ
โอ้มันจะดีเอาผางมาให้
แม่น
เอาเขาขอขอบใจละลายเด้อ
อัน แม่นให้
นำสู้อยู่ดีมีแห้ง
สาธุ
ถึงเจ้าของกล้องก็ให้ดูดีมีแห้งให้รวยกว่าเก่า
สาธุสาธุ อัน อันเพิ่นว่าให้ปลาทองสามธงแล้วก็ให้บ่าวแพงสามธงโทรไว้ให้บ่าวแพงมาเอาหน่อยเด้อ
เดี๋ยวจะคันบ่บอกป้าเมา
โอ้
บ่แพงนี่ ป้าบ่ได้
เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่หน้าบ่
จักเพิ่นสิอยู่ไสก็บ่ฮู้เพราะว่าบ่เห็นเพิ่น เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์
บ่สงสัยเพิ่นเป็นเวียก
ข่าวหาเพิ่นแน่เพิ่นมาเอา
ให้เพิ่นมาเอา
ป้าเมาเพิ่นโทรหาเราบอก
คันป้าเมานะเขาจะมีเพชรมีลายกัน
โอ้
บ่มีเพชรบ่มีลาย
โดยโดย
คันว่าฝากอยู่นี่แหละสิไปบอกป้าเมาโทร
โดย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 
เพิ่นก็ให้แล้วป้าเมาเขาบ่ฮู้ว่า
โดย
โดยถ้าแม่นซุมเจ้าฮู้แล้วว่าให้บ่าวแพงนำก็ไว้นำเราก็
โดยโดย
เดี๋ยวหักป้าสิไปบอกให้ดอก
โดยเพิ่นเพิ่นสั่งว่าให้อัน
เป็นสะพานบุญ
มาเอาอยู่อยู่เฮือน ปลาทองเพิ่นว่าห้องบ่าวแพงนะ
ซื้อเพิ่นบอกนั่น
โดย <laughs> เขาเคยเอามาผ่าอักเนาะ เฮาก็โอ้ยมากระโพดหวาน
ของไผปลูกนะ
เด้ ของแม่มี
ขอบใจละลายเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยเหลือ
สาธุ
โอ้ยดีใจได้ของฝากมาเรื่อยๆได้เด้อ
เฮาก็ดีใจ ก็ แจกมาแต่ทั้งผู้แหละทั้งบ้านผู้แหละแจกมาเรื่อยๆก็ห้องพ่อใหญ่แน่ห้องในบ้านแน่หลายขู่หลายคนในบ้านก็เขาเจ้าเหตุวัดก็เอาลงไปแจกอยู่วัดก็ไปถวายยาปู่ใน อืม ยาปู่เพิ่นก็เมื่อกี้นี่ยาปู่เพิ่นมาเบิ่งคิดว่าขายบักโม ก็เลยเอาแม่นก็เลยให้เพิ่นถวายให้เพิ่นสามถุง
โดยเพิ่นก็จะซื้อให้พวกอันเฮ็ดวัดให้ได้กิน
แม่น
เฮ็ดเงินก็ลงไปเฮ็ดวัดนำเพิ่นนั่นแหละ
แม่น
คาเวีย
แม่น
เฮ็ดเงินให้น้องชายเพิ่นแล้วบ่เฮ็ดก็บ่หาก็บ่ได้หั่นนะ
อืม
ปันกัน
เฮาก็ เฮาก็ดีมกดีใจเนาะเอื้อยน้องเบิดผู้คนที่ได้กินนำกัน
ก็ขอขอบ
แม่น
ใหญ่ใจดีให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
สาธุ
กว่าเก่า
กินอิ่ม
อิ่มนุ่งอุ่น
แม่นกินอิ่มนุ่งนุ่งอุ่น คือว่าหั่นแหละเนาะ เฮาได้กินเพิ่นก็ได้กิน ผู้เพิ่น อันซอยเรือก็คือสิ ดีใจอยู่เห็นแม่นเห็นเฮาได้กินอิ่ม
อิ่มนุ่งอุ่น
กินอิ่มในครอบในครัว แม่น โอเคเฮาก็
ซอยเรือก็ได้
แม่น
ทำน้ำสู้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
สาธุ
เลขหาโต้พุ่น
ปาธุ
มาส่งใจแล้วอยู่ดีมีแฮง
สาธุ สาธุ
ปลอดภัยยังก็ดี
สาธุ โอเคเฮาก็สิขอจบคลิปนะว่า เพียงเท่านี้ก็เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮาก็โอ้ดีใจหลายๆเฮาได้มาแจกกันดิ อยู่ดีมีแฮงผู้ผู้ ให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวยเด้อผู้ได้กินแล้วก็ผู้ อันนะ ผู้ผาก ผู้เมาก็ดี โอ้ยดีใจหลายจนเว้าบ่ถือ
จะว่าบ่ถือลงหน้าลงหลัง
ลงหน้าลงหลังก็ยังวะ ดีใจแฮงเห็นเอื้อยน้องได้อยู่ได้กินสิว่าได้ได้ซะ อ่ะ เพื่อนผู้เฒ่าอยู่ผู้เดียว ตอนแรกว่าจบขีดเยื่อปลาทอง เกือบก็บ่ใส่ ไปเล่นบ่ อืม เกือบก็บ่ใส่ ไผสิบูจักเราอ่ะสิบอกบอกให้มาเราอ่ะ อืม พอก็มักซื้อเฮ็ดน้ำเจ้าตะกี้หั่นเด้ อือ โอ้เอิ้นหาผู้เฒ่า อืม มาแม่เฒ่า
มามา
ลูกไผเราอ่ะ
นั่งน้ำเหล้า นั่งดีๆไม่
ผู้
นี่ของ
แม่ใด
ยังมาใกล้ๆกันแน่นี่ยังมาที่ไม่เท่าเออนี่
อัน
มีแต่ผู้ ผู้มีผู้เลี้ยง
ไม่ได้เท่า
เจ้าอยู่กับไผจ้ะนะ
อยู่กับบักค
อืมแม่เฒ่านะเด้อยู่กับไผ
ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
เท่าอยู่ผู้เดียว
เจ้าจักปีแล้วเจ้านะ จักแล้วบ่จัก
ผู้จักเราอยู่แต่พอ
แม่เฒ่าเด้สะ
ำว่าแปดสิบกว่า
โอ้แปดสิบกว่าแล้วจ้ะ
จักอยู่
เอาหมักสลีมาให้ผู้ใหญ่ใจดีให้เอามาแจกก็เลย
เออ
เอามาหามาห้องหาชูเจ้าอยู่เฮือน
บ่ผู้เฒ่าแล้วบ่
เออผู้เฒ่าเพิ่นอืม
เฒ่า
ให้ผู้เฒ่าแจกให้ผู้เฒ่า
ผู้มีลูกมีหลาน
อืม
บ่มีผู้อยู่นำ
ผู้มีผู้อยู่
มาแถวสียำก็ทั้งยาก
บ่
ให้ผู้ละสอง
หากินได้อยู่บ่
เออก็ คอยกินไปหั่นแหละซอยเอา
ให้ผู้ละสองถุงอันนี้ก็สองถุงอันนี้ก็สองถุง
ตัดซอยเอา
อืม ซอยเอาหน่อยๆอืม เหลือจากทงของเฮา
ยังอยู่หันเจ้าจะพอสิบถุงบ่
อืม
เองบ่
แม่น
ปลูกเอง ไป อันนี้ก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ไปต่อคลิปแม่มี่ผู้เด้อบาดนี้เด้อ
แม่น
อยู่ดีมีแฮง
หิว
เออ
แม่ลูกกำพัน
แม่น
แม่น
อยู่ดีมีแฮงว่าตุกุทุกคน
คันมันก็บ่อยากจื้อปานใดเลย
ผู้เฒ่าแล้วเพิ่นก็ลงหน้าลงหลัง
แม่
ไปไปบ่ไหวบ่มา
ว่าลูก
ไปต่อคลิปแม่มี่เพิ่นละเรือสิสิบถุงพี่น้องเอ้ย
แม่นยังอยู่ยังหดยังเงินบ่หด
เออ